เอาละยังอยู่ที่เรื่องราวของโปรเมแต่ไปดูเบื้องหลังความสำเร็จของเธอกันหน่อย
คุณพ่อเล่าดีที่สุดแล้ว
กว่าจะเดินมาถึงตรงนี้ได้ถูกต้องนะครับเดี๋ยวจะไปพูดคุยกับคุณพ่อของเธอกันก็คือคุณสมบูรณ์จุฑานุกาลวันนี้มีเรื่องมาเล่าเลยนะครับเกี่ยวกับความเป็นมาเป็นไปของโปรเมเอรียาจุฑานุกาลกว่าเธอที่จะก้าวมาตรงนี้เป็นแชมเปี้ยนแล้วก็เป็นโปรสาวหมายเลขหนึ่งของโลกครับ
ครับ อ่าคุณธนรัตน์นะครับผู้สื่อข่าวเราก็ไปในช่วงเช้าที่ผ่านมา
ครับ
คุณพ่อก็บอกนะครับว่า กว่าลูกสาวจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยใช้เวลาเกือบสิบปีก็เน้นย้ำคือวินัยแน่นอนกิจวัตรประจำวันในวัยเด็กนะครับ
ครับ
ตื่นนอนไม่เกินหกโมงครึ่ง
อืม
เดินทางไปวิ่งที่โรงเรียนสี่สิบห้านาที
ครับ
นะครับแล้วก็กินข้าวเปลี่ยนเสื้อผ้า
อืม
ในรถ
โอ้โหต้อง
ในรถทุกวัน
ต้องทำอย่างนั้นเพื่อประหยัดเวลาไง
ใช่แล้วก็คือทุกทุกเวลามีค่าหรอกแล้วก็เข้าไปเรียนเนี่ยขอเรียนเพียงแค่ครึ่งวันเท่านั้นเอาดีทางกีฬาเลยครึ่งวันหลังเนี่ยซ้อมกอล์ฟถึงห้าโมงแล้วก็เสร็จจากซ้อมกอล์ฟเสร็จ
ครับ อืม
ไปว่ายน้ำต่อแล้วว่ายน้ำเนี่ยไม่ใช่ไปว่ายแบบกันเองนะครับไม่ใช่ครูสอนว่ายน้ำตามสระไปว่ายกับทีมว่ายน้ำคือว่ายกับนักกีฬาว่ายน้ำเลยว่ายในตกแล้วประมาณวันละไม่ต่ำกว่าสองกิโลเมตร
โอ้โหทำแบบนี้มาตั้งแต่หกขวบลองคิดดูแล้วกันตอนหกขวบคุณผู้ชมทำอะไรอยู่หรือคุณวรปัตรทำอะไรอยู่ตอนหกขวบ
ผมก็เล่นดินอยู่กับคุณเลยนะ
<laughs> เอาไปลองฟังเสียงคุณพ่อดูครับ
ผมว่าซ้อมอ่ะยังไงก็ได้เพียงแต่ว่าเขามีวินัยว่าเขาต้องทำแต่เราคิดเองแล้วแต่แบบที่เราแต่แต่ละคนจะจัดการยังไงใช่ไหมผมก็เน้นเล็กๆให้เขาแม่นยำเพราะว่ามันยังร่างกายยังไม่ใช่นั้นยังเล็กอยู่แต่มีวิ่งมีทำทุกอย่างที่ที่บอกนะว่ายน้ำเพื่อเขาแข็งแกร่งเราเน้นตรงนี้มากกว่าที่จะมาซ้อมกอล์ฟซะอีก
เอาละและที่สำคัญนะครับการที่จะปั้นนักกีฬาคนหนึ่งขึ้นมามันต้องมีต้นทุน
ครับ
เรื่องนี้นะครับคุณพ่อเนี่ยเขาบอกว่าต้องยอมขายบ้านขายรถเลยนะครับเพื่อนำเงินมาจ้างโค้ชในการฝึกสอนแล้วก็ส่งเนี่ยนะครับทั้งสองคนเลย เมเอ่อเมแล้วก็โม
ใช่ใช่ครับ
ไปแข่งขันในต่างประเทศในสหรัฐอเมริกาตอนแรกเนี่ยถูกญาติพี่น้องตำหนิว่าเอ๊ะบ้าหรือเปล่าเนี่ยจ่ายเงินไปทำไมเยอะขนาดนี้มันจะคุ้มหรือเปล่าแต่สุดท้ายผลงานเป็นแบบนี้โปรเมเป็นมือหนึ่งของโลกได้สำเร็จโอ้โหญาติพี่น้องหันมาคิดใหม่เลยบอกว่าบ้าแต่ก็สำเร็จครับ
ไม่ผมคิดว่าเขาไม่รู้ว่าผมคิดอะไร นะเขาถามว่าเอ้ยเฮียไม่ทำอะไรเหรอทำไมอย่างเงี้ยเอาเงินมาใช้นี่แบบไม่เป็นไรเราผมรู้ผมทำอะไรอยู่อะแต่เขาไม่รู้ลึกเท่าเราใช่ไหมเพราะมันอธิบายไม่ได้มันยาวเกินก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร เราก็ทนกับเขา ผมอยากให้เขาอยู่นานที่สุดนะแต่มันก็เป็นสัจธรรมของมันอยู่ตลอดไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าเขามีวินัยดีเขาจะอยู่ได้ยาวเพราะคุณอย่าลืมว่าเขาทุกคนเห็นแต้มคุณหมดนี่ต้องทำยังไงอีกแค่อีกแค่นี้ถึงคุณละ อีกแค่นี้ถ้าผมชนะอีกแชมป์หนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ตามทันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเดินของเราไป speed ของเราต้องอยู่ระดับนี้ถ้าอ่อนกว่านี้มันก็จะมีการแซงซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่รับได้อะเรายังยังชนะคนอื่นได้คนอื่นชนะเราไม่ได้
ก็จากที่ได้พูดคุยกับคุณพ่อนะครับแล้วก็ถามเรื่องของต้นทุนจริงๆเนี่ยตอนที่ทำให้โปรเมเนี่ยก้าวขึ้นมาจุดนี้ใช้เงินไปเท่าไหร่
ครับ
คุณพ่อบอกว่าประมาณยี่สิบล้านกว่าบาท
อืม
ประมาณนั้น
แต่ไม่ใช่การเป็นหนี้เป็นสินนะก็คือขายของที่ไม่จำเป็นออกไปแหละแต่บางครั้งก็ต้องมีหยิบยืมญาติพี่น้องบ้าง
ครับ ก็เคยมีอยู่บ้างแต่ก็ไม่ถึงกับเดือดร้อนมากอะไรขนาดนั้นแต่สุดท้ายเนี่ยก็อย่างที่บอกโปรเมเนี่ยก็ก้าวขึ้นมาเป็นยอดโปรได้อย่างรวดเร็วแล้วก็สามารถช่วยเหลือคุณพ่อด้วยในเรื่องของเงินด้วยนะ
อืม ครับก็คือคืนกำไรมาหลังจากนี้แหละนะครับหลังจากที่ลงทุนไปแล้วมันก็ค่อนข้างเสี่ยงนะยี่สิบล้านแต่วันนี้ได้คืนจากความพยายามของลูกแล้ว
ครับ เอาละก็ตามลุ้นตามเชียร์กันต่อไปนะครับคุณพ่อเองก็ย้ำนะครับว่าอยากให้โปรเมเนี่ยครับเล่นอย่างมีวินัยแล้วก็เล่นให้สนุกเล่นแบบนี้แหละอย่าไปเครียดไปกดดันกับมันไม่งั้นผลงานมันก็จะ drop ลง
ครับเอาละครับทั้งหมดนี้นะครับคือรอบขอบสนามประจำเย็นวันนี้นะครับเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ